สวัสดีค่ะเมืม่อนี้เห็นเ้ามาติดตามผลงานส้มแดงนะคะที่ใส่กับมังนาวนะคะฉีดพ่นนะคะเวลามันออกดอกจะมาสัมผัสคุณน้ำชัยเนาะคะ่ะคุณน้ำชัยอยู่บ้านใดเนาะค่ะตํผา,ผาตบนตะผาค่ะตำบลใดค่ะตำาบลพงไห่อำเภอพัฒนาเดินครับผมอำเภอทีกาอำเภอทีกาจังหวัดใดค่ะจังหวัดบึงการครับผม อันสมแดงนี่วิธีใส่นี่ใส่จังหดค่ะใส่กับบมักหน้าวคะ่ะสมแดงนี่ผมจะใส่ฝาทั้งในน,คใน,น,ใน,น,น่ครับฝาในนี่ฝาหนึ่งตอนหนามสิบหกลีดครับผมตีไพ่หลังนะครับต่อฟ้านี่เดยค<ม>ือพ่นหมักไม้ฮาทกทกเทนี้ครับจะเป็นหน้าเขา่าเป็นหมักไม้คือพ่นเลยครับผมใส่ใส่กับบักหน้าวนี่ใส่ตอนใดเนาะคะ่ะอันคือว่าตอนมันออกดอกขึ้นตอนใดที่เขาสีทวนที่หมากลุกๆนี่ค่ะครับผมจะใส่ตั้งแต่เริ่มดอกเริ่มจับนะครับเยียพ่นเลยครับผมบึงบักหน้าว่าเตละพ่วงเต่ละนี่ครับผม เป็นจจกคทอรีลูขนาดไข่ไข่เบิดศูนย์น่ะนีงก็ไข่เบิดศูนย์นี่ครับบางหน้าครับผมบางหน้าหน่อยบางน่าแป้นเท่านี้ครับค่ะอู้สะออนแห้งคุณอะักงหน้าพ่วงหนึ่งเป็นซิปน่วยเนะค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะผลงานโสมแดงของเฮ้าน่ะค่ะนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งพ่วงหนึ่งนะซิปน่วยค่ะบางบางพ่วงซิปสองน่วยกับมีเนาะค่ะน้อบุนใบเขียวค่ะต้นงามันจะแตกออกดีเนาะค่ะเนาะนี่แหละคือผลงานโสมแดงเฮ้าซีว่าผา ที่ประภาพลอยเปอร์เซ็นค่ะค่ะค่ะน่ะข่วงหนึ่งข่วงหนึ่งมีตนวยใหญ่ๆนวยทอไข่ห่านนี่ค่ะสะอ่อนแห้งสวนบักนาคุณนำชัยค่ะค่ะผนงานของสมแดงเฮ้าเนาะค่ะเนาะเวลามันออกดอกค่ะออกดอกเข้ากับสีพ่นเลยหมากจะจับดกดีค่ะจะเปรียบเทียบให้เบิ้งด้วยค่ะเด้อ กับไข่ค่ะนวยไข่กับนวยหมักเน่าเนาะค่ะเนาะไข่เบอรอศูนย์ครับผมนี่ค่ะไข่ไข่เบอรอศูนย,ย์กับนวยหมักเนา่าเบิงพวงนี่มีสิบกว่าหน,น,น่วยเนาะค่ะเนาะพี่น้องมีราคาสมแดงสนใจติดตติดต,ต,ตได้ไชค่ะคุณน้ำใสเบอโทร์โทศูนย์หกสามศูนย์สามห้าเจ็ดหกห้าหกครับค่ะติดตอสอบถามได้เด้อค่ะเด้อชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นค่ะสมแดงค่ะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนะคะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ